สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้เราพบกันในวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันอนุภาสีรวงมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ ดัชนีปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบจุดหนึ่งหก จุดค่ะ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าเจ็ด จุด หรือคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหกห้า ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซต์วันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท Next Point จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น NEX นั่นเองค่ะ ซึ่งหุ้น NEX นะคะ ก็ถือว่าแหกกรงขัง Cash Balance ค่ะ ที่ตลาดหลักทรัพย์นะคะ ได้จับหรือว่าสั่งให้ NEX ค่ะ ขังแดนหนึ่งนะคะ ห้ามคำนวณวงเงินซื้อขายและ Cash Balance มีผลตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ถึง หก ตุลาคม หกแปด ค่ะ ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ นายธนพัฒน์ สุขสุธรรมวงศ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ NEX นะคะ ก็ได้เปิดเผยว่า ตามที่ตลาดหลักทรัพย์ได้มีการสอบสอบถามถึงพัฒนาการใดๆที่อาจส่งผลต่อราคาหลักทรัพย์ของ NEX นะคะ เนื่องจากพบว่าสภาพซื้อขายหลักทรัพย์เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากจากวันก่อนหน้า เพื่อให้ผู้ถือหุ้นและผู้ลงทุนได้ข้อมูล ได้มีข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจลงทุนอย่างครบถ้วนค่ะ บริษัทขอชี้แจงว่าบริษัทไม่มีพัฒนาการใดๆที่ยังไม่ได้เปิดเผย หรือสารสนเทศที่มีนัยสำคัญที่บริษัทอยู่ระหว่างการพิจารณา และอาจจะเปิดเผยต่อตลาดหลักทรัพย์ในระยะเวลาอันใกล้เช่น การเพิ่มทุน การร่วมทุน การได้มาหรือจำหน่ายไปซึ่งทรัพย์สิน หรือข้อพิพาทที่สำคัญ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสภาพซื้อขายที่เปลี่ยนแปลงไป และบริษัทค่ะก็ไม่ทราบถึงสาเหตุอื่นใดที่อาจส่งผลกระทบต่อการซื้อขายค่ะ รวมทั้งไม่มีสารสนเทศอื่นที่ต้องการชี้แจงนะคะ ก็เรียกได้ว่าหุ้น NEX นะคะ ไม่สนใจ Cash Balance นะคะ ราคาหุ้นนะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อค่ะ โดยภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ ปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง บาท หนึ่งบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ค่ะ บวกไป สิบห้า สตางค์ หรือว่าคิดเป็น สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดแปดสี่ ล้านบาทค่ะ นี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม ค่ะ และยังติดตามได้ทางช่องทาง Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok รับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ